คืนที่ฝนโปรยลงอย่างเงียบงันรถแท็กซี่คันหนึ่งหมายเลข สี่สิบเจ็ด แล่นช้าๆไปตามถนนที่ว่างเปล่าในกรุงเทพคนขับเป็นชายวัยกลางคนผู้ที่วิ่งรถรอบดึกเป็นประจำและคืนนี้ดูเหมือนจะเป็นคืนธรรมดาเหมือนทุกคืนแต่เขาไม่รู้เลยว่าจะเป็นการเดินทางครั้งสุดท้ายของใครบางคน เวลาเกือบตีสองผู้โดยสารหญิงคนหนึ่งเรียกรถขึ้นมาหน้าคอนโดเธอสวมเสื้อคลุมสีดำหน้าตาเคร่งเครียดเหมือนกำลังรีบไปที่ไหนสักแห่งเธอขึ้นนั่งเบาะหลังก่อนจะพูดเบาๆว่า พี่ไปซอยกาญจนาสิบสี่ข้ารีบหน่อยนะคะ ระหว่างทางคนขับรู้สึกได้ว่าเธอหันไปมองด้านหลังหลายครั้งเหมือนกำลังหวาดกลัวอะไรบางอย่างเธอพยายามโทรหาคนชื่อพี่นัทแต่ไม่มีใครรับสายเสียงลมหายใจเธอหนักขึ้นทุกนาที เมื่อรถใกล้ถึงซอยกาญจนาสิบสี่ผู้หญิงคนนั้นเอ่ยขึ้นอย่างสั่นเครือว่า พี่เขาตามมาค่ะช่วยจอดในที่ที่มีไฟหน่อยนะ คนขับพยายามหันไปถามว่าใครตามมาแต่ทันใดนั้นรถกระบะสีดำคันหนึ่งแล่นตามมาจอดท้ายแบบผิดปกติไฟสูงสว่างจ้าเหมือนพยายามขู่ ผู้โดยสารเริ่มร้องให้เธอบอกว่าเธอมีข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับการฟอกเงินของคนในแก๊งอันตรายและคืนนี้เธอคิดว่าตัวเองถูกจับตามองตั้งแต่ก่อนออกจากคอนโด รถกระบะสีดำเร่งเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆชายขับแท็กซี่เริ่มกลัวแต่ยังพยายามรักษาความเร็วจนถึงจุดที่ถนนแคบลงเขาถูกบังคับให้หยุดรถกระบะจอดปิดหน้าและมีชายสองคนลงมาเคาะกระจกแรงจนผู้หญิงกรีดร้อง ผู้ขับแท็กซี่ตัดสินใจเหยียบคันเร่งพุ่งหนีสุดแรงเสียงยางเสียดถนนดังสนั่นเขาพยายามนำเธอออกจากพื้นที่ให้เร็วที่สุดแต่เพียงไม่กี่นาทีเสียงปืนหนึ่งนัดดังขึ้นกระจกหลังแตกละเอียด ผู้หญิงที่เบาะหลังกรีดร้องก่อนเสียงเธอจะเงียบลง เมื่อเขามองกระจกหลังเขาเห็นเธอนอนแน่นิ่งเลือดไหลจากไหล่เธอพูดประโยคสุดท้ายอย่างเบาๆว่า บอกพี่นัทว่าหนูพยายามแล้ว คนขับแท็กซี่นำรถเข้าป้อมตำรวจใกล้ที่สุดพร้อมมือสั่นๆเขารอดแต่ผู้โดยสารของเขาไม่รอด ตำรวจตรวจสอบพบว่าเธอเป็นพนักงานบัญชีที่กำลังช่วยข้อมูลให้ทางการแต่ยังไม่ทันส่งมอบเธอก็ถูกอำนาจมืดปิดปากเสียก่อน ไฟหน้ารถรถแท็กซี่หมายเลข สี่สิบเจ็ด และเสียงร้องสุดท้ายของเธอยังคงวงเวียนในหัวของคนขับจนถึงทุกวันนี้ การโดยสารหนึ่งครั้งกลายเป็นคดีฆาตกรรมเลือดเย็นที่ไม่มีใครลืมได้